ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สดาอยู่ที่ร้านครัวเจ๊ง้อนะ พาที่บ้านมากินข้าว นี่ ตอนนี้อยู่กันนี่ฮัลโหล เยโบ๊ท สดาวันนี้อยู่ที่สาขานวมินทร์นี่ ไอเด็ก แม่ ไม่สนใจเขาเลยอะ แม่ไม่สนใจแม่กินอย่างเดียวเลยอะเดี๋ยวดู นี่เอาใหม่ <laughs> แม่บอกฉันจะกิน โอเค ร้านนี้โซดาเคยแนะนำไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็คือมาทักทายเพราะว่าหลาย ๆ คนบอกว่าให้โซดาลงอะไรก็ได้ลงไปเลย ไหนกวางถือทีเด็ดของร้านมา มาร้านครัวเจ๊ง้อไม่สั่งอันนี้มาไม่ถึงนะจ๊ะ นี่มีกระเฉดแต่ว่ากินกันไปบ้างแล้ว เดี๋ยวโซดาจะชิมให้ดู มาขอคำใหญ่เลย ปึ้งปึ้งนี่มีผัดกระเฉด ร้อนไหมไม่ร้อนแล้ว
อืม
สาขานวมินทร์ซิตี้อเวนิว แต่ว่าครัวเจ๊ง้อมีหลายสาขามากๆ ถ้าเกิดใครสะดวกที่ไหนก็ search เอาเลย ว่าจะไปที่ไหน นี่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเป็นผัดผักบุ้งเหมือนธรรมดาแต่ที่นี่ไม่ธรรมดาจ้ะเขาจะเป็นเส้นๆเห็นไหมอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยชอบกินผัดผักบุ้งอาจจะชิมให้ดูนิดนึง จะไม่ค่อยสาวกผักบุ้ง แต่มันจะแบบ กรอบๆอ่ะ มาแล้ว นี่ปลากระพงมาพอดีเลย เย่กระพงน้ำปลา basic ที่ ผู้ใหญ่กับเด็กๆก็กินได้ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆจะถือ iPad อ่ะมันไม่ถนัดอ่ะเดี๋ยวจะตัก ปลากระพงก่อน นี่มาแล้วปลากระพง ชิมก่อน ร้อนอ่ะ ก็ใช้ได้ค่ะเราชิมน้ำของน้องน้ำมันหวานหน่อยจะอร่อย น้ำออกเค็มไปหน่อยจริงๆมันต้องออกหวานๆถึงจะอร่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะชัด เนี่ย
แท็กด้วยเนาะ
และนี้เป็น
สีสี
สีสีหม้อไฟ โอเค แล้วให้ดูชัดๆผัดผักบุ้ง มีกระเฉดฉันหมดแล้ว ชิมสีสีหม้อไฟอร่อยดีมันเป็นออกแบบจีนๆหน่อย
กินอะไรอ่ะ
ลูกชิ้นก็ได้ กินลูกชิ้นก็ได้ กวางแตะตอนนี้ให้หน่อย ลูกชิ้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ปลา
ลูกชิ้นปลา ก็โออยู่นะแต่เดี๋ยวรอกับข้าวมาไม่หมดเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน นี่มากินชัดๆมีผักกระเฉดเราชอบมากเพราะว่า ชอบอะไรเป็นเส้นๆนะอย่างเงี้ย เลิศ ที่นี่เขาจะผัดแบบว่าใส่มันกุ้งใส่มันปูอะไรสักอย่างหนึ่ง ใครวะ เราลูก เร็วโคตร อร่อยมากชอบมากมีกระเฉด ที่นี่จะเป็นแนวอาหารออกจีนๆออกแบบซีฟู้ดนะมีปูมีอะไรอย่างเงี้ย ใครสะดวกสาขาไหนก็ไปหา search เอาเลย อร่อย ก็ เอาบ้างกัน เดี๋ยวเราเอาเมนูอื่นแป๊บนึง มาแล้วอีกหนึ่งเมนูเดี๋ยวมาดูชัดๆนี่ค่ะอาหารอบหมี่ของโปรดชอบกินอะไรที่เป็นเส้นๆเนาะ นี่นัวมากอือหือสะพรึงโอ้ my god โอเค เดี๋ยวมาดูให้ดู มาเดี๋ยวจะชิมให้ดู
อาชีพเลย
คีบมาแล้ว จะใส่จานกระดาษ ขอน้ำได้ปะ
มันจะยากตรงนี้แหละ ไปโดนตรงนี้
เส้นมาแล้ว อาหารอบหมี อาหารอบหมี ตึงๆชอบกินอะไรเป็นเส้นๆ บางคนเขาชอบที่จิ้มอะไรนะพวกแบบว่า
จิ๊กโฉ
จิ๊กโฉนะแต่จำไม่ชอบอ่ะ
รีบไปไม่ใช่ของเขา
เราชอบ รสแบบว่านัวๆแบบไม่เข้มข้นมากออกหวานๆแต่ก็พอใช้ได้นะ อร่อยว่ะ เดี๋ยวดูสาวสวยเลยไม่สนใจเลย จิ้มจิ้มอย่างเดียวเลย จิ้มแม่กับป๊า อุ้ยสองคนสาวกันแบบ <laughs> สาวสุดฤทธิ์แม่ไม่รู้เรื่องแม่ไม่เคยรู้เรื่อง
ร้อน
<laughs> แอบดูแอบดูแอบดูตลอดนางจะกลับแล้วอะนางจะกลับภูเก็ตแล้วเสียใจอะ เดี๋ยวจะไปภูเก็ต จะไปตามไปเที่ยว เดี๋ยวแอบดูนางกิน สวบ <laughs> สวบสวบมีสวบ
อย่านะอย่านะ
อย่านะ
อย่า
แกล้งทุกคน วันเบาๆกับครอบครัวบ้างอะไรบ้างเนาะกินอะไรดีอ่ะจะไปแล้วนะมากินให้ดู อยากกินเส้นๆอีกอ่ะ แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเขาปลาสด
ทำให้ดูชัดๆ
เดี๋ยวเขาปลาสดเลยเออ
อร่อยปะ
ขาห่านอบมี
อร่อย แม่มันกินตั้งหลายชิ้นแล้วเพิ่งมาบอกให้ตา
ก็ใช้ได้ เดี๋ยวจะลองชิม
เฮ้ยเนี่ยอร่อย
อร่อยเนาะหอมหอม
เนี่ยอร่อย
มันจะออกหอมๆหวาน
อร่อยเนี่ยดูดิใส่นี่มา
เนี่ย จ้า
ๆหอมมากเลยหอม
อร่อย
แต่มันจะไม่เข้มข้นมากแต่มันจะออกหวาน
อร่อย
เอออร่อยออกหวาน
หวาน
อร่อยป้าดูถุง
นิดนึง
ออกหวานหวาน
นี้ดิ มันใส่มาทั้งอันเลยอ่ะ
อ๋อ กับชิมไง
หอมมากกินยัง
เครื่องเขา
ไม่กินหรออยากให้นะ
ตรงข้างล่างแบบเอาไปเลย ตรงข้างล่างแบบว่าแบบ
มันหอมอยู่
อุ้ยเลยเราสับฉัน
แต่ เยอะเกือบโดนแล้วอ่ะ
เอาเรื่อง
ยังไม่
ไปดีกว่า มานานแล้ว6 นาทีแล้วไปก่อนนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย แม่ไม่รู้เรื่องแล้ว บ๊ายบาย